สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของพวกเรา พ้อกันยามบ่ายๆพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปหาเรื่องคน เดี๋ยวเราไป เบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งบ้านเบิ่งนะสุขสันต์วันเกิดนะคะ
ค่ะ
คุณแม่ดูค่ะแดนเซอร์ในตำนานของเราขับยางไปลองเขาพ่อใหญ่โจไปตะเกียบแบบต้นนี้ เออไร่นี่บ่มีหญ้าเพราะว่าหมู่ข่อยมาหลก หลก <laughs> สองไร่กว่าๆไร่ใดหญ้าหลายๆคือหมู่ข่อยบ่ได้หลก ข้าวบอดพอเกี่ยวล่ะพี่น้อง นี่นี่นี่ โอ้มีปลาขอนบ่น้อ หาปลาขอนกันนะ ถ้าจะหาปลาขอน ว้า
โอ๊ย
อย่ามาโอ้ยใส่ฉันเด้อ
เมื่อยกูเบื่อ
ถือตบจักเทียเด้
หันไปทางไหนไม่รู้
มันเป็นหยังหันไปทางไหนไม่ได้อยู่เจ้าของกับมีเจ้าของกับมีนี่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  นี่ว่าแต่หมู่เจ้าของตั้งเทเลออยู่
บ่ได้ท้ายฉันถือว่าไว้ทะละ
ถืออันกล้องมันมาหยังสันเอา
เอาหาเขาเจ้าโทรมาฉันสิเฮ็ดอันนี้
วันนี้ทำอะไรกินคะ
คน
ป่นไก่นี่นะ ป๊าดโถ
อุ้ยบอกไม่กันน่ะ
เขาสิป่นว่าซะ
คนยังก่อน
ป่นไก่
ว่า ฉันเรียนยังละพอใสเอ้ย
บ่ได้อั่นมีความสวยหยังเลย ทั้งดากทั้งนมทั้งพุง
เธอมั่นใจเธอสมัยเธอมานั่งกินฉันอยู่นี่ถามเนี่ย
ฉันมั่นใจ
มั่นใจเจ้าของปานนั้นบ่
กระเติบหนึ่งอยู่ได้นี่บ่ได้ว่าเจ้าของสวยได้เนี่ยมากองดากใส่กล่องฉันนี่
แม่แล้วมาทายข้างดากฉัน
ถ่ายทั้งหน้า
ข้างหน้าฉันสวยๆนี่คือบ่ทายเอา
มองไหนทั้งแหล่ทั้งดำ เดี๋ยวทาแป้งพับเป็นหยังเนี่ยเดี๋ยวทาแป้งพับวะนี่ทาเฮ็ดหยัง
ฮะ บ่ได้ทา
ไปใส่มา
สิไปใส่หัวจะออกจากห้อง ว่าสิไปกับพ่อใหญ่เสียอารมณ์เลยบ่ไป
ถือโพดซะแล้วก็เลยอยู่นี่
บ่แม่นฉันแต่งโตวเกิดฉันแล้วฉันก็เลย บ่ไป ฉันแต่งโตวแต่มื้อเช้านี่เนาะ
ฉันว่าเจ้าถือโพดยาย
ฮะ
เจ้าถือโพด
บ่ รุ่นนี้โสดบ่มีดอก จักไผสิโปรดไผล่ะรุ่นเนี่ย
นี่ผัวข่อยมาแล้ว
ฟาดฉัน ประมาณนี้ว่าตัวพอใส่
จันอิงผัวข่อย เจ้าเป็นผัวข่อยซะ
ไม่แหลม
เร็วๆอย่ามาหาเฮ็ดหน้าใส่จั่งซี้ข่อยมักเจ้าอีหลีเดะ
เป็นสีใดวะ
อย่ามาหาเฮ็ดใส่โอ๊ย จับเฮ็ดผัวจักบาทซะดอก
หน้าด้านเนาะ ไปถามเอาเขาอันนี้นะ เป็นเมีย อันนั้นว่าจะเขาเป็นเมียไงนี่
<laughs> ป๊าดโถ
ถามหมอนี่ซอยฉันดู
หม้อหยัง
หมอนี่ มาจะบอกนะ อันนี้ข่อยเอามาซื้อๆเพื่อมีคนโทรหาข่อย
แล้วถ้ามีคนโทรหาเอาแนวค้ำมาหยัง
เอา ข่อยบายบ่ได้ข่อยก็ ข่อยข้อแหมข่อยข้อแหม
คอ
เออ ข่อยบ่แม่นขาแหมข่อยข้อแหม วิดีโอคอล
ยายจะคิดฮอดข้อยบ่
ฮะ
จะคิดฮอดข้อยบ่เจ้าบ่เห็นหน้าเจ้าบ่เห็นหน้าข้อยนี่
ธุระ ธุระ
เอ้า เราเสียใจอยู่เดะยาย
โอ้ยฉันคิดฮอดก็ได้ถ้าสิเอาแบบบังคับ
เอ้า เราบ่ได้ด่ากัน2-3มื้อนี่
ฉันก็สิตั้งไว้แบบนี้ตัวหามีคนโทรมา หนึ่งในนั้นก็คือผัวฉันล่ะ
โทรมาหยัง
โทรมาเช็ค
เรากำลังสิสับไก่พี่น้อง
บ่แม่นเธอเดาผิด
อย่ามาด่าหมาใส่หมู่ข้อยเด้อหมู่ข้อยก็ปูสาดเฮ็ดดีดีอยู่
เอ้ามันแม่นหยังนี่ขอใส่
หมู
เฮ้ย แล้วฉันจะทำอะไรให้พวกเธอกินล่ะเนี่ย
แล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ
มีแต่กระดูกหมูแค่นี้เมื่อเช้าฉันก็ต้มให้เขากินไปแล้ว
แล้วในถุงนั่นล่ะ
โครงไก่
เห็ดไก่
ใส่อะไรผักหญ้าไม่มีเลย
เห็ดไก่ หมูเอาไว้
หมูยัง
เจ้าของยังคือหมูอยู่
มีแต่กระดูกหมู
ยายจะว่าข้อยงามบ่
ฉันนึกว่าเป็นเนื้อไก่เป็นคอใส่
เออสับไปโลด
ไม่ฉันนึกว่าเป็นเนื้อหมู
บ่ จะให้หมู่บ้านหล่อจะเฮ็ดกับข้าวให้ซะเนาะ
ฉันดีนะฉันถามเธอก่อน
เป็นหยัง
ไม่งั้นถ้าฉันมาทำฉันจะด่าเจ้าให้
สิมาด่าข้อยเฮ็ดหยัง
เอาก็เจ้าสั่งค่อยไว้ไหม
เฮ็ดซุมื้อแม่นบ่
เออ
ยายข้อยว่าสิไปงมปลาขอนอยู่ทางหลังนี่แหม เป็นตามีบ่
ยายเจ้าของบ้านโทรมาว่ามื้ออื่นบ่อยากอยู่หน้าเรา ฉันว่ามื้ออื่น
มื้อใดหม้องใดบอก เร็วเราจะไปยาย
ทางลงน้ำ ทางลงน้ำดื่มทิพย์
บ่รู้จักดอก
ไป ตรงนี้
อีหลีบ่
ฉันเลยบอกว่ามื้ออื่นฉันสิไปแต่เช้า
ผู้ใดสิไป
ฉัน
เธอปลุกฉันยายข่อยตื่นแต่6 โมงซุมื้อแต่ข่อยบ่ตื่นขึ้นมา หาเรื่องคนซื่อๆ
เอาว่าตัวใหญ่ตัวน้อยก็มีแล้วว่ะ
เออมื้ออื่นเด้อ เอิ้นข่อยไปกับข่อยสองคนก็ได้ ย่างไปบ่
บ่เลี้ยว ข่อยเฮ็ดบ่เป็น
อิหยัง
ข่อยบ่เคยเอาปลาคอด
พาข่อยไปซื่อๆก็ได้
เทิงข่อยย้านสนน้องข่อยแตก
เออบ่ต้องลงคือจะไปซี้ว่าเอ้ยหม้องใดแค่นั้นข่อยสิย่างไป
สิฮู้ติก็ต้องไปหาเจ้าของนาเพิ่น
เอา ก็พาไปแหม
เพราะว่านี่ตอนนี้เราก็เอาอยู่นี่ฉันเลยว่าฉันเอาฉันบ่ว่าง พ่อใหญ่สิไป ขึ้นเปิดร้านใหม่เขาอยู่
โทรไปซะ แล้วข่อยสิไปตอนนี้ล่ะ
เจ้าสิไปเอาเบิด
เอายายข่อยไปเฮ็ดคลิปแหม
เอาข่อยก็สิไปเฮ็ดคลิปคือกันแหม
กะฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ไปพร้อมข่อย
บ่มื้ออื่น นัดเพิ่นแล้วมื้ออื่น มื้อนี้ย้ายไปก่อนเด้อสันทบ่มาแล้วว่ะ
แล้วก็สิไปเอาหมดก่อนเฮาตัว
หน้าเราทงบักใหญ่เนาะ เราสิไปเอาเบิดจั่งใด บ่แม่นมีหมู่เดียวบ่หึง
โอ้ยเป็นตาแซ่บบ่บุ
เขาไปใส่เบิดหรือเปล่า มีคนอยู่ไหม
ใคร
บ้านใหญ่
ไม่มี
เขาไปกับบอสเบิดเหรอ
ใช่ไปเปิดร้านอะไรไงร้านของมะเดี่ยวไง ไม่เห็นมีถ้ารถตู้ขาวไม่อยู่ก็คือไม่มีใครอยู่ วันนี้จะทำอะไรกินนะ
บ่มีข้าวเจ้าเด้อข่อยข้าวเหนียวข่อยหลายอย่ามาถามหาข้าวเจ้าเด้อ
เอาแล้วจะทำอะไรให้กินล่ะทีเนี้ย
ต้มบ่ เอาปีกมันมาป่นแล้วก็เครื่องในทั้งกึนทั้งตัน
จบแค่นั้นแหละแต่ทำให้อร่อยนะ
ฮะ
อย่าทำจืดนะถ้าทำจืดเจอฉันตบจริงๆแม่ค่อยบอกเลย
นั่นผงชูรสกับเกลืออยู่หั่น
ถ้าเจ้าทำจืดคือ ค่อยขอร้องแล้วค่อยจะตบออกสื่อเลย
มันมีอยู่บ่นาแบบนี้นาเฮ็ดจืดนะมันมีอยู่บ่
มีโจยโรยอยู่
ย่านแต่นัวเลิกพุ่นล่ะ พอได้ยินจะว่าเจ้ามักรสหวานบ่แม่นบ่
ไม่ค่อยไม่ชอบรสหวานแต่ถ้าเป็นอาหารไทยค่อยถึงจะกินหวานได้ แม่ค่อยมีผัวแล้วนะ
เอาซุมื้อเจ้ามีหยังซั่น
อันนั้นไม่ใช่แฟนนะ
อันนั้นคืออะไรเพื่อนบ่
เพื่อน เขามีแฟนเหรอแม่ยาย ได้หันไปอย่าง
<laughs> ผู้ใดมาวะ
ข้อยอยากได้ผัวนักดนตรีแม่ยาย
ฮะ
ข้อยอยากได้ผัวนักดนตรีแม่จะว่าจั่งใด
จันบูดเด้
บ่
พ่อใหญ่ใจเด้
ข้อยเอาจันอิง
เอาอันเขาบ่เอาเจ้าแหม
ข้อยสิคุมเอา
อันอีกพ่อใหญ่หนึ่งอะเด้พ่อใหญ่อีหยังดอกยายดูกเอายายดูกไปไสวะ
ไปแล้ว
พ่อใหญ่เป่าอันนั้นนั่นแหม
อุ๊ยบ่เอา
<laughs>
มันมีมือเป่าผู้หนึ่งอยู่อ้วนๆหล่อๆขาวๆน่ะ
จันเบิด
โอ๊ย
<laughs> ก็ว่าอ้วนๆเนาะ
อ้วนมันก็ต้องอ้วนเป็นตากินบ่แม่นอ้วนคือเจ้าถ้าอ้วนคือเจ้าไผสิไปอยาก
ป๊าดสร้างมาดูถูกฉันปานนั้นแท้ ขึ้นละสามนะจ๊ะ
สามหยัง
ฮะ
สามหยัง เว้าเลย
<laughs>
บ่ได้เงี่ยงกินคือบักเขียบนี่บ่แม่
ขึ้นละสามนะคะ รับรอง confirm โดย นุ้ยนะจ๊ะ
<laughs> เจ้าคือเว้าโพดแท้บ่ได้เนียงกินคือบักเขียบนี่ติ
ยังกินอีหยังแล้วลูกเหี่ยวแหม
โอ๊ยลูกเหี่ยว
เออ
โอ๊ย ข้อยก็คิดไปฮอดสุอุบลแล้ว
โอ้ยเจ้าคิดอีหยังข่อยเงือดเจ้าเด้นี่ สัมพ่อเจ้าอ่านกินนักดนตรี
ข้อยมักเลาแรงมื้อนี้เลาสิไปอาบน้ำข้อยสิไปดักรอหน้าห้องน้ำ
เจ้าเจาะหูบ่
ว้ายข้อยก็ดึงเข้าโลดแหล้วสิไปเจาะรูเฮ็ดหยังมันเป็นรูเฮ็ดหยัง พอใส่เดะนี่ความเร็วเดะนี่ที่หนึ่ง
ยายดวก
ฮะ
ขอใส่เพิ่นนะเพิ่นมักพ่อใหญ่นั่นแหน่ติดต่อเพิ่นแหน่อาจารย์นักดนตรีนั่น
ใครอ่ะ
พ่อใหญ่เฒ่าๆก็มูนั่นแหมพ่อใหญ่นั่น
ไผ
พยมกุฎ โอ้ได้เลยค่ะ
เพิ่น
เอาเสียวแบบนั้นเป็นวะ
เออเพิ่นเอามักคนเป่าอะนะเพิ่นว่า
โอ้มาคนเป่า
เออ
คนเป่ามันมีหลายคนเด้
มักอาจารย์ตอง
ตองมาม่าเด้
ก็มักคือเก่าบ่มักก็มัก
บ่มีเวียกมีงานหยังหามักผู้นั้นผู้นั้นเออ
หามักสักคน
เอา
ว่านโดนโพดลงมักผู้นั้นมักผู้นี่ว่านโดนโอ๊กหัก
อกหักว่าติเออ
เอา
มันสมควรอกหักล่ะมื้อหนึงมัก8คน
เอา แม่ความรักรักใสๆแหม
โอ้
โอ้ย
หักก็หักโพดดอก
รักใสๆนะแม่
ไส
ข้อยบ่เอาดอกรุ่นเงี่ยงกินน่ะข้อยย้าน
แกงส้มติเนี่ย
กินถุงไก่ ยังมาถามปอไสเข้าไปใส่เบิดนั่นเฮียนนั่นซั่น
ไป
เฮียนใหญ่
ไปเมิดเด้
มันไปหมด
ไปเมิดนะ
ข้อยย้านเขามาบ่ทันข่อยก็เลยบ่ไป ย้านหาเขากลับค่ำ
กลับคำอยู่เด้อ
เพิ่นมีลำซิ่งบ่นำติ เทิงร้านพู้น
ร้องเพลงซื่อๆนี่ล่ะ
เล่นได้อยู่บ่
ได้
ก็สิร้องก๊ากๆนั่นเด้
เด้
มีนักร้องร้องอยู่เด้อ
ไปปิ้งไส้กรอกบักหลายผู้ใดกินไส้กรอกไปเอามากินแน่นั่น
อยู่ไส
อยู่กระท่อมข่อยนี่อยู่ครัวข่อย
มื้อเช้าข้อยก็ปิ้งอันเจ้าเอาให้ข่อย
แซ่บอยู่เด้เนาะ
แซ่บอยู่อยู่ไสข่อยเอามาเอาเขา
ให้บักน้อยน้อยๆกินข้าวไปนั่น อยู่ฝาชีล่ะ
พี่น้อง พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อน เพราะว่า ข้อยสิไปหาเรื่องผู้ใดอีกก็รอเบิ่งบ๊ายบายนะคะคุณแม่ขา ฝากกดไลก์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเราสองคนสิมาเฮ็ดหยังให้เว้า
พี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน จั่งใดพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามให้นางปอใสเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ทางช่องครูปอ ลำเพลิน Official สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงสวัสดีค่ะ
ค่ะ